มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักนะคะ และแฟนๆก็อดใจไม่ไหวค่ะ เมื่อศิลปินหนุ่มแบมแบมวง GOT7ได้โพสต์ภาพคู่กับเพื่อนสนิทอย่างลิซ่าวงแบล็คพิงค์ลงในโซเชียลมีเดียพร้อมแคปชั่นสุดอบอุ่นบอกว่าไม่ได้เจอเพื่อนนานมาก ภาพที่โพสต์เป็นภาพถ่ายคู่ที่เห็นถึงมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งคู่นะคะ ซึ่งได้รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กก่อนที่จะเติบโตเป็นศิลปินระดับโลกค่ะ แฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชม ในความน่ารักและก็ความผูกพันของทั้งสองคนอย่างมากมาย หลายคนต่างบอกว่าดีใจที่ได้เห็นมิตรภาพที่ยาวนานของทั้งคู่ในวงการบันเทิง ที่เติบโตมาด้วยกันค่ะ ชาวเน็ตแตกฮือแห่เม้นภาพนี้ ไอดอลหนุ่มโพสต์ภาพคู่ลิซ่ากอดกันรัวๆ แฟนๆ คอมเมนต์กันสนั่น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ